สวัสดีจ้าพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดมินมาแจ้งราคายางประจำวันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆเลย ราคายางปรับตัวขึ้นจากเมื่อวาน จะขึ้นกี่บาทก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ เมื่อเทียบกับเมื่อวานนะ เมื่อวานวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกหก ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท สามสิบ สตางค์ สรุปราคาปรับขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ สี่สิบ สตางค์ค่ะ ราคาที่วันนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวก็ขอบคุณพี่น้องๆทุกท่านที่รับชมรับฟังและติดตามนะ ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีร่ำรวยจ้า บ๊ายบาย